ก็เลยพูดกับหนูน้อยว่า อ๋อ บ้านหลังนั้นเหรอ ฉันรู้จักนะ ฉันน่ะก็จะไปบ้านหลังนั้นเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าบ้านไหม หนูน้อยนะคะได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าเนี่ยคือยักษ์ใจดี หนูน้อยก็เลยตอบตกลงแล้วก็เดินแยกจากกันไป โดยที่ยักษ์ตนนั้นเนี่ยได้เดินนำหน้าไปก่อน ยักษ์นะคะก็ถึงบ้านยาย แล้วก็ปลอมแปลงเสียงเป็นเสียงของหนูน้อย จากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการเคาะประตู และพูดกับคุณยายว่า ยายจ๋าหนูมาแล้วช่วยเปิดประตูให้หนูที ซึ่งคุณยายที่อยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงแล้วก็เปิดประตู หลังจากนั้นเพียงแค่พริบตาเดียว ยักษ์เขียวนะคะ ก็ได้จับคุณยายมาฉีกร่างของคุณยาย แล้วก็กระจายทั่วห้องฉีกร่างยายให้เป็นชิ้นๆไปเลยนะ ต่อมานะคะหนูน้อยเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของคุณยาย แล้วก็พูดว่า ยายจ๋าหนูมาแล้วช่วยเปิดประตูให้หนูที ยักษ์นะคะปลอมเสียงคุณยายแล้วก็พูดว่าช่วยเข้ามาข้างในหน่อยได้ไหมยายไม่ค่อยสบาย หนูน้อยนะคะ ก็เลยเปิดประตูเข้าไป แต่